หลังจากที่ก้ามปูพาคุณผู้ชมไปเห็นหอยเป๋าฮื้อจากธรรมชาติกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะจะขอพาคุณผู้ชมกลับมายังโรงงานภูเก็ตเป๋าฮื้อฟาร์มกันอีกครั้งนะคะ เพื่อมาดูว่าหอยเป๋าฮื้อนั้นสามารถนำไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
และตอนนี้นะคะก้ามปูก็ตามหอยเป๋าฮื้อนะคะ มาที่โรงงานภูเก็ตเป๋าฮื้อฟาร์มแห่งนี้ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราคัดสรรคัดไซเจ้าหอยเป๋าฮื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เขาจะนำเจ้าหอยเป๋าฮื้อมาทำการแปรรูปที่โรงงานแห่งนี้ค่ะ แต่ว่าเขาจะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้างนะคะ ตามเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ คือเห็นแบบคือหอยมากมายเลยในส่วนนี้ก็คือจะอยู่ขั้นตอนของการแปรรูปแล้วใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่ครับ คือหลังจากที่เราแยกขนาดของหอยเป๋าฮื้อแล้วเนี่ยเราก็จะนำขนาดเหล่านั้นเนี่ยเอามาแช่แข็ง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเราแช่แข็งทำแพ็คสำหรับจำหน่ายตามภัตตาคาร แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้สำหรับแปรรูปเป็นทำเป็นเครื่องสำอางอาหารเสริมหรือเครื่องดื่มครับ
อ๋อ
สำหรับหอยเป๋าฮื้อที่จะนำมาแปรรูปนั้นนะคะ จะต้องมีอายุอยู่ที่ราวๆ 1-2 ปีค่ะ และเพื่อรักษาความสดของหอยเป๋าฮื้อที่จับได้นะคะ ก่อนจะนำไปแปรรูปก็จะต้องนำไปฟรีซก่อนค่ะ และเมื่อหอยที่ถูกแช่ฟรีซมาถึงโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถูกนำมาแยกชิ้นส่วนออกโดยช้อนแบบนี้แหละค่ะ
ตอนนี้นะคะ พอมาอยู่ใกล้ๆเห็นพี่เขาทำนะคะ จะยืนอยู่เฉยๆก็กลัวจะแบบว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ก็เลยจะขออนุญาตช่วยพี่เขาแบบทำการแงะเนื้อของหอยเป๋าฮื้อนะมันจะต้องเริ่มแงะยังไงคะพี่หมอ
ฮะ
อ๋อก็คือแงะทางด้านท้ายโดยใช้ช้อน
ครับด้านนี้แหละฮะ ฮะ อ่า ฮะ
แงะอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บ
ฮะแล้วก็แทงลงไปจะมีจุดยึดอยู่จุดหนึ่งระหว่างเปลือกกับเนื้อ
โอ๊ยกลัวกลัวกลัว
รังไข่
โอ๊ยพี่
ดูให้ดู <laughs>
ค่ะ
โอเคแต่ไม่เป็นไรฮะ
อ๋อ มันเกือบไม่เอาแล้วเดี๋ยวเสียหาย
ฮะ
กลัว
<laughs> ไม่เป็นไรฮะ
และนี่นะคะก็คือหน้าตาของเนื้อหอยเป๋าฮื้อนะคะ สดๆที่แกะออกจากเปลือกค่ะ หลังจากนี้นะคะเขาก็จะนำเนื้อเหล่านี้นะคะ ไปทำความสะอาดแล้วก็นำไปสกัดทำเป็นคอลลาเจนค่ะ
สำหรับหอยเป๋าฮื้อ1ตัวนะคะ สามารถแยกออกเป็นส่วนต่างๆ เพื่อนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ดังนี้ค่ะ เมือกนะคะ สามารถนำไปทำเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอาง ตัวเปลือกนะคะ สามารถนำไปเป็นส่วนผสมของยาค่ะ และเนื้อนะคะนำไปประกอบอาหารและแปรรูปเป็นคอลลาเจนค่ะ ส่วนรังไข่ตัวเมียและถุงสเปิร์มก็มีประโยชน์นะคะ สามารถนำไปแปรรูปเป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองและร่างกายค่ะ
แล้วโหลแก้วที่อยู่ในมือก้ามปูนี่นะคะ ก็คือเนื้อของหอยเป๋าฮื้อค่ะ ที่ทำการปั่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคือแบบว่าสีของเนื้อที่เราเห็นตอนแกะเปลือกอะสีสดๆกับที่ปั่นแล้วเหมือนเป็นเยลลี่เหมือนเป็นเนื้อปูเหมือนเป็น
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับเนื่องจากโครงสร้างเนื้อเขามีความแข็งแรงมากจะออกเป็นเส้นใยซะหน่อยฮะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคอลลาเจนที่ได้จากหอยเป๋าฮื้อสกัดเย็นนี้นะคะ ถือได้ว่ามีราคาแพงมากๆ เพราะว่านอกจากร่างกายจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ ในการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวพรรณให้ดูสวยเรียบเนียนแล้วนะคะ คอลลาเจนจากหอยเป๋าฮื้อนั้นก็ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้ด้วยค่ะ โดยเขาจะนำไปทำเป็นแผ่นคอลลาเจนนะคะ เพื่อสร้างเนื้อเยื่อ ใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยที่เป็นแผลที่รักษาให้หายยากค่ะ
และในถังนี้นะคะก็มีเนื้อของหอยเป๋าฮื้อปั่นนะคะ ที่นำมาสกัดเย็นค่ะด้วยอุณหภูมินะคะ ไม่เกิน 8 องศานะคะ ก็คือทำความเย็นแล้ว เขาจะทำงานด้วยการปั่นตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ 1 สัปดาห์เลยนะคะ กว่าจะได้เป็นหอยเป๋าฮื้อสกัดเป็นคอลลาเจนเป็นน้ำคอลลาเจนออกมานะคะเรียกได้ว่าใช้เวลาค่อนข้างนานเลยละค่ะ
หลังจากที่เราสกัดเนี่ยสกัดเย็นนะฮะ7 วัน
7 วัน
ก็จะได้คอลลาเจนออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เราจะผสมในน้ำผลไม้
ค่ะอ๋อ
จะลองดูไหมฮะ
ได้
นะฮะ
หืม เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก
การสกัดเนี่ยเราใช้ภาวะที่มีความเป็นกรด นะฮะมีความที่ความเป็นกรดก็จะได้คอลลาเจนสกัดออกมา
ค่ะ
pH หรือว่าความเป็นกรด
มันไม่กรด
สูงเกินไปสกัดไม่ได้ ครับ
เฮ้ยมันความเปรี้ยวมันยังติดอยู่ฟันอยู่บริเวณฟันอยู่ริมฝีปากเลย
ครับ ครับครับ แล้วเราก็จะร่วมกับน้ำผลไม้ครับ
มันกระตุ้นได้มากเลยความเปรี้ยวของคอลลาเจน
<laughs> สดชื่นเลยนะฮะ
สดชื่นเลยทีเดียวไม่น่าล่ะ
ครับ
และนี่ค่ะก็คือคอลลาเจนนะคะที่สกัดมาจากหอยเป๋าฮื้อ
ครับ
นะคะ ตอนนี้มาอยู่ในขวดเรียบร้อยแล้วค่ะโหแบบต้องผ่านขั้นตอนผ่านกรรมวิธีที่เรียกว่าหลากหลายขั้นตอนมากๆกว่าจะได้คอลลาเจน1ขวด
ครับ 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 ครับ
หลังจากที่ก้ามปูนะคะได้ลองชิมคอลลาเจนสดๆนะคะ แล้วก็ได้เห็นขั้นตอนการผลิตนะคะ หอยเป๋าฮื้อจนกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วตอนนี้ และนี่ค่ะก็คือสารสกัดจากหอยเป๋าฮื้อที่เราไปดูมานะคะ เมื่อสกัดแล้วนำมาผสมปรุงแต่งรสแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ นี่เขานำมาผสมกับน้ำทับทิมนะคะ เดี๋ยวก้ามปูจะลองชิมดู รสชาติหวานอร่อยมากค่ะ เหมือนทานเหมือนดื่มน้ำผลไม้เลยนะ เพราะว่าเขาผสมกับน้ำทับทิมลงไปนะคะ
ค่ะนอกจากเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นพวกเครื่องดื่มแล้วยังมีผลิตภัณฑ์แบบไหนอีกอะ
เราก็นำมาทำเป็นเครื่องสำอางด้วย
เครื่องสำอางที่สกัดมาจากหอยเป๋าฮื้อ
ครับ
จะมีส่วนช่วยอะไรบ้างอะคะ
ก็จะช่วยยกกระชับลบเลือนริ้วรอยนะครับแล้วก็ทำให้ ผิวหน้าเรากระจ่างใส
ก็ทาไปอุ้ยซึมง่ายค่ะเนี่ยแป๊บเดียวจะแห้งนะ เป๋าฮื้อในธรรมชาติค่ะ
ครับ
มันหาน้อยแบบหายากแล้ว
ปัจจุบันน้อยมากครับ
น้อยลงทุกที
เพราะว่าหอยเป๋าฮื้อเติบโตช้ามาก
ค่ะ
ตัวเล็กๆของเราเนี่ย1 ปีนะฮะถ้าตัวใหญ่ๆเป็นกระป๋องเนี่ย15 ปีครับ
ค่ะ
ในธรรมชาติไม่สามารถที่จะสร้างผลิตผลออกมาทดแทนการบริโภคอย่างรวดเร็ว อย่างน้อยที่สุดผมอยากให้คนไทยเรามีความภาคภูมิใจว่า
ค่ะ
เรามีบริษัทคนไทยเล็กๆ สามารถผลิตสินค้า ซึ่งเป็นสินค้าระดับโลก
ค่ะ
สามารถจำหน่ายออกไปหลายประเทศในโลกนี้
อืม ค่ะ
นั่นคือความภูมิใจของเราและ
ภาคภูมิใจ
คนไทยและคนภูเก็ต
ค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์ตัวเล็กๆที่ซุกซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนน้ำแห่งท้องทะเล แต่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณประโยชน์อันน่าอัศจรรย์ค่ะ ถูกนำมาค้นคว้าวิจัยและก็สร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ที่ไม่เพียงเพื่อการบริโภคเท่านั้นนะคะ แต่ยังสร้างประโยชน์ทางการแพทย์ในการรักษาโรค รวมไปถึงสร้างเม็ดเงินและก็ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ ช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา รู้หรือไม่ว่าสีสันของเปลือกหอยเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วทำไมสีของเปลือกหอยถึงได้แตกต่างกัน เปลือกหอยนั้นนะคะมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่อาศัยภายใต้เปลือกนั้นมากมายค่ะ เช่น เป็นเครื่องอำพรางอันตรายจากสัตว์อื่น เป็นสัญลักษณ์สื่อสารระหว่างสายพันธุ์ และช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำค่ะ สำหรับสีสันที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เกิดจากสารปนเปื้อนและก็ของเสียที่ร่างกายขับออกมา แล้วถูกจับยึดแทรกตัวอยู่ในโครงสร้างของเปลือกหอย การสร้างสีของเปลือกหอยนะคะ จะถูกควบคุมด้วยปัจจัย 2 ประการ คืออาหารและน้ำในบริเวณที่หอยอาศัยอยู่ค่ะ ตัวอย่างเช่น หอยเป๋าฮื้อในทะเลธรรมชาติกับหอยเป๋าฮื้อที่เพาะเลี้ยงในฟาร์มนะคะ สีของเปลือกก็จะแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมและอาหารที่กินค่ะ ซึ่งเม็ดสีที่พบได้ในเปลือกหอยนะคะ ได้แก่เมลานิน ซึ่งจะให้สีน้ำตาลและสีดำค่ะ แคโรทีนอยด์จะให้สีเหลืองและสีส้ม สำหรับทิโรดินนะคะ จะให้สีเฉดแดงค่ะ นอกจากนี้นะคะ สัตว์น้ำจำพวกมีเปลือกยังสามารถเปลี่ยนแปลงสีในระยะเวลาสั้นๆได้ โดยใช้เม็ดสีที่อยู่ในเซลล์ภายใต้ชั้นผิวหนังที่เรียกว่าโครมาโตฟอร์ได้อีกด้วยค่ะ ความมหัศจรรย์ของวัตถุชิ้นเล็กๆ ส่วนประกอบสำคัญในการรังสรรค์สิ่งใหญ่
เราขาดทรายได้ไหมคะ
ก็มาเป็นราคา ไม่ได้ เพราะว่าทรายหยาบเป็นวัสดุสำคัญ
ล้วงลึกถึงที่มากว่าจะเป็นกองทราย
อันนี้ก็คือทรายที่มันถูกดูดมาสีมันจะออกแบบเป็นเทาๆขุ่นๆ
ติดตามเรื่องราวของทรายก่อร่างสร้างเมืองได้ในกบนอกกะลา ศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Nine TV
ท้องแขนมาท้องแขน
มันลื่นมันหอมมันแบบ ฐานะ <laughs> มันช่วยไหมคะตีนกา
ช่วยอยู่แล้วครับ
โอ้โห มันดุบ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 มันเยลลี่เลยอะ คือมันอมนำ
อม้น้ำมันกินทราย
แล้วอันนี้เขาเอาไปกินกันปะ
กินเขาก็ไปทำอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง